ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครูต้านะครับผม วันนี้ก็ อย่างที่ท่านได้รับชมวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็กำลังเดินทางนะครับ ขึ้นภูพานนะครับ แล้วก็ผ่านโค้งต่างๆมามากมายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้เราก็จะผ่านโค้งที่ชื่อว่าโค้งปิงงูนะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ผมก็เพิ่งเคยมานี่แหละครับ ก็รถก็เยอะนะครับ รถก็เยอะ แล้วก็มันเป็นทางที่แบบเป็นเขตอันตรายนะครับ ก็คือแบบว่าไม่จำเป็นก็อย่าแซงกันนะครับ เพราะว่ามันมีรถผ่านมาตลอดเลยนะครับผม ก็วันนี้เป็นโจทย์ที่ผมได้รับมาก็คือว่าผู้ขับขี่นะครับ อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับ นี่เห็นป้ายครับ ป้ายโค้งปิงงูนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ขับกันไปเรื่อยๆ ก็ระมัดระวังกันนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีพื้นฐานในการ ขับรถนะครับบนถนนต่างๆนะครับ ก็ ให้ฝึกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ หลายๆพื้นที่ให้มันชินถนนชินทางนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับดูโค้งนะครับ เวลาเข้าโค้งก็ระวังเรื่องการใช้ความเร็วนะครับ ดูการ แตะเบรกนะครับ การควบคุมพวงมาลัยนะครับต่างๆนะครับสำหรับการเรียนรู้นะครับ ผมก็จะ สอนให้ครับทุกรูปแบบของการขับขี่นะครับ เอาเท่าที่เวลาจะพอมีได้นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ละโค้งนะครับ มันก็มีโค้งที่แบบโค้งที่เป็นโค้งกว้าง โค้งแคบนะครับ โค้งมีรัศมีกว้าง โค้งมีรัศมีแคบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ โค้งต่อโค้ง โค้งต่อโค้งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ผลงานกันด้วยนะครับ ถ้าชอบวิธีการสอนของครูต้านะครับ ติดต่อมาที่ 0883350072 นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม ก็มาตกลงพูดคุยกันก่อนนะครับ ว่าจะ เรียนยังไงกี่วันนะครับ ปกตินะครับ ทางไกลก็จะสอนเป็นการเหมานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการไปสอนเป็นชั่วโมงนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ ก็เราจะเร่งให้ผู้ขับขี่นั้นขับเป็นเร็วที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ตามทักษะของผู้เรียนเองนะครับผม แต่โดยปกติแล้วนะครับ ก็จะขับเป็นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ขอให้ตั้งใจอยากจะเรียนจริงๆนะครับ เราโทรหาครูต้าได้นะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่เคย ติดตามนะครับ หรือเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับ กดติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ